เอาละ เจอไม่พุทธหอนโอเคครับโอเคพระเจ้าจะจะจะบอกว่าเราเราต้องลุยกับพวกทหารที่อยู่ข้างหน้าครับเอาละฮะ มาได้เวลาลุยแล้วโอ้โห อย่าดูเฮ้ยคนอย่างเยอะว่ะเอาอะเอาอะเอาเรื่องมาครับมาครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเฮ้ยหูระเบิดเฮ้ยระเบิดลงโอ้โหภาพโคตรแจ่ม นี่กรรมการเปล่าแล้วลุยลุยลุยครับลุย เอาละเอาละไอ้หนูมานี่ come on baby เฮ้ยนั่นแหละนั่นนะครับนั่นนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เอาดิเอาดิมาดิมาดิครับมาดิครับนี่ได้หมดเอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บถอยก่อนครับถอยก่อนครับโอ้คุณหมอครับพยาบาลโอ้ย ขอขอหมอขอหมอคุณหมอพยาบาลอยู่ไหนเนี่ยคุณหมอคุณหมออยู่ไหนครับเฮ้ยเดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะเฮ้ยโดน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  ผมโดนครับนั่นนั้นผมโดนครับท่านผู้ชมเฮ้ยตัวแดงแล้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 วนี่คือเรากำลังจะจบชีวิตแล้วครับทุกคนเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วมาดิมาดิเพื่อนมาดิเพื่อน มาดิสหายโอ้ยโดนยิงครับโอ้ยโอ้ยแดงแล้วโอ้ยเพื่อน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 ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เฮ้ยตัวแดงตัวแดงครับตัวแดงครับตัวแดงครับเฮ้ยเอ้ยนี่สัตว์โอ้ เจมส์จอห์น สันหนึ่ง
We came from all over the world.
แปดแปดห้าถึงหนึ่ง เก้าหนึ่งแปด
So many of us thinking this war would be our rite of passage,
อ๋อนี่คือเสีย ชีวิตมันบังคับตายนะครับทุกคน
our great adventure.
หลายคนเคยเล่นแล้วแหละแต่ ผมก็อยากลองเล่นอีก
Let me tell you,
ทีสนุกดีเอาละครับตอนนี้เราก็เป็นเป็นปืนปลด
it was no adventure.
เป็นพลปืนกลครับน้องๆเอาละมาใส่ไม่ยั้งนี่ นี่ นี่เป็นไงครับเป็นไงครับเอาดิมาดิมาดิไอ้หนูไอ้หนูมาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงเยอะมีคนสายเข้าสายเข้าสายเข้านั่นแหละนั่นแหละโอ้ยรู้จักแรมโบ้อัปเปล่าน้องรู้จักแรมโบ้อัปเปล่า ได้ได้หมดนะได้หมดได้หมดนะได้หมดนะมาดิมาดิมาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างบนข้างบนบอลลูนบอลลูนมาบอลลูนมานี่นี่อยู่ล่างเหรอ ล่างเจ็บเจ็บไหมเจ็บไหมน้องเจ็บไหมน้องเจ็บไหมน้องเฮ้ยนี่เป็นไงครับ เฮ้ยโดนโดนโดนนี่บอลลูนโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะ เฮ้ยเราดึงซองมาแล้วครับทุกคนมาเด้เพื่อนมาเด้เพื่อนมาเด้เพื่อนมาเด้เฮ้ยนี่ช็อตต่อช็อตครับน้องๆโอ้โหได้อยู่ได้อยู่มาเด้มาเด้ มาดินั่นแหละนั่นแหละครับสวยสวยครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยไฟไฟปืนไฟปืนไฟทุกคนโอ้ยเชี่ยเฮ้ยใช้ปืนไฟเหรอวะเพื่อน เฮ้ยนายไม่ไหวนะนายใช้ปืนไฟไม่ได้นะเว้ย เฮ้ยแดงครับแดงแล้วแดงแล้วแดงแล้วสวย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 แล้วครับสวยแล้วอืมอ๋อนี่คือโอ้ยโอ้ยโดน โอ้โอ้ยโอ้ย เนสแฮมแจมสันอ่านถูกปะเนี่ยแจ็คสันไหมแจ็คสันไหม
New killing machines, like the tank,
เอาละครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะเป็น ตัวต่อไปฮะ
changed the shape of the war overnight.
เดี๋ยวตัวต่อไปใช้ อาวุธอะไรวะ
Luckily, they were mostly on our side. Mostly.
เฮ้ยนี่อยู่บนรถถังครับน้องๆโอ้โหมาเด็ เอ้บนรถถังเลยจ่าจ่าสั่งใหญ่เลยยิงมันครับยิงมันได้ได้ครับจ่าจัดให้ครับจัดไปครับผม มาดีนี่ คือตอนนี้ผมไม่รู้ว่าใครอยู่ฝ่ายผมไงผมอยู่ในรถถังไงผมจะยิงให้หมดเลยละกัน เอาละครับเอาละครับเอาละครับมาดิเฮ้ยนี่สุดยอดครับสุดยอดอืมมาดิครับมาดิครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไปไปไปครับไปดิพลทหาร เดี๋ยวผมจะใส่มันเองนะครับเฮ้ยสุดยอดวู้ฮู้ โอ้โหมีเครื่องบินด้วยยิงเครื่องบินได้วะเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวนะเพื่อนเดี๋ยวนะเพื่อน ปั๊บปั๊บเดี๋ยว หุยหูโคตรโหด จะดูมาดิมาดิมาดิครับมาดิครับ มาดิครับไปคุยกันลากมะม่วงไปไอ้หนูไปคุยกันลากมะม่วงไปเฮ้ยนี่ นี่โหสุดยอดสุดยอดเลยลูกเพ่ สุโคยสุโคย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่ ครับโอ้เรียบร้อยเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับโอ้โหโอ้ยอย่างโหดเอาเรื่องเอาเรื่อง มาดิมาดิเพื่อนมาดิเพื่อนเฮ้ยนี่เป็นไงเป็นไงครับเป็นไงครับ ไปไปเพื่อนนี่เพื่อนลุยเพื่อนลุยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเครื่องบินเพื่อนระเบิดโอ้โหรถถังระเบิดครับเอาแล้วสวยแล้วสวยแล้ว โอ้มันโอ้โหเพื่อนโอ้โห อาร์ ไอ พี เพื่อนคำน้องๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูต่อไปต่อไปพลทหารต่อไป โอ้โหมาเลยครับนี่ยิงนี่โอ้โหแตกโอ้ยอ้าว แตกหนึ่งครับ แตกหนึ่งครับน้องๆมามามาลุยต่อลุยต่อลุยต่อเอาเด้มาเด้มาเด้โอ้ย ยิงมันนั่นแหละครับโอ้โหสวยสวยครับโอ้ย เอ้ยอยู่ไหนครับอยู่ไหนครับอยู่ไหนครับเพื่อน ไหนครับเพื่อนไหนครับเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนหาก่อน เฮ้ยเหมือนเหมือนเราจะเห็นรถถังที่เป็นกำบังก่อกำบังพวกมันนะ ปั๊มโอ้โห เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะนี่คือเราอยู่ใน World War One นะครับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ มาดิครับมาดิครับ มาเด้มาเด้มาเด้อยู่ไหนเอ้ยอยู่ไหนเอ้ยอยู่ไหนเอ้ยเอ้ย come on baby นี่ครับปล่อยทานไปปล่อยทานไปวิ่งไปวิ่งไปพลทหารวิ่งไปวิ่งไปครับวิ่งไปผมกันคุณเองเน่แตกครับปอมแตกครับโอ้โหสุดยอด มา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  ดูต่อครับดูต่อครับโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเอ๊ะเหมือนเหมือนนี่เอ๊ะเอ๊ะปอมนี้เนื้อต้มโอ้โห แตกกลายเป็นโกโก้คัน เอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้โหระเบิดริชาร์ดฟรอสเตอร์เสียชีวิตครับอือหือ
Instead of adventure, we found fear.
มาโอ้โหสงครามนี้เป็นอะไรที่น่ากลัวฟุกๆเลยอ่ะ
And in war, the only true equalizer
เอาละครับตอนนี้ก็
is death.
ขอ มาเฮ้ยแก๊สโอ้ยแก๊สนี่มันแก๊สเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ใส่หน้ากากก่อนใส่หน้ากากก่อนโอ้โหโอ้โหจะไม่ออกเอาละครับเอาละครับถึงเวลาลุยแก๊สแล้วใส่หน้ากากก็ลุยกันเลย let's go เอาละเอาละเอาละมาดิเพื่อนมาดิเพื่อน มาดิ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 เพื่อน อืมสวยครับสวยครับนั่นแหละครับสวยเฮ้ยมามามาดิได้ปืนได้ปืนแล้วนี่เฮ้ยไปไปไปซัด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 ไปเพื่อนเพื่อนนี่เพื่อนเพื่อน มีเพื่อนวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้ามีคนยิงหลังเราตุ๋ยตุ๋ยมันตุ๋ยมันตุ๋ยแอปตุ๋ยหลังเราพี่แอปตุ๋ยนั่นน้อง ปั๊บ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 นี่ใส่หน้ากากเรามัวมัวไงไม่รู้ว่ามองไม่ค่อยเห็นทางเลยครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นั่นไงนั่นไงตอนนาฬิกาอุตสาหกรรมซัดไปซัดไปซัดไปโอ้โหเอ้สุดยอดสุดยอดวู้ฮู้ เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไปครับเพื่อนวิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปเพื่อนเน่เอาระเบิดไปกินดูดูดิโอ้โห อนุภาพแรงแรงยิ่งนักโอ้โหสุดยอดเลย ไปเลยครับไปเลยครับสวยที่สุดครับ เลยครับเลยครับเฮ้ยเฮ้ยปืนไฟปืนไฟปืนไฟหลังเข้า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 เอ้ยหลังเข้าโอ้ยโดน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 หลังเข้าหลังเข้าโอ้ยปืนไฟปืนไฟโอ้โห แจ็คโรเบิร์ตอ่าครับเรียบร้อยแจ็คตับไปอีกหนึ่งครับผม เอาละครับตอนนี้เราก็ได้เป็นมือ sniper ของกองทัพภาคที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ พูดอะไรของกูไปเนี่ย เอาละเอาละ เอาละครับตอนนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ย ขวาเข้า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 เฮ้ยยังไม่ได้ยิงใครเลยจะตายซะแล้ว มาเลยเพื่อนมาเลยเพื่อนตัวแดงแล้วตัวแดงแล้ว นั่นแหละนั่นเลยเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวซัดก่อนซัดก่อน เหมือนผมเห็นป้อมปืนข้างหน้าครับโอ้ยข้างบนข้างบนตัวอยู่ข้างบนก็ยิงกันสนั่นหวั่นไหวเลยจ้ะ มามาแหละมาแหละครับเอาแหละเอาดูออก อืมเกือบ เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดโอ้ยไฟเป็นโฮเฮ้ย ไฟเป็นโฮไฟเป็นโฮ มาดิมาดิ นี่ทีมเราไหมเอ่ยทีมเราไหมอ๋อทีมเราทีมเราเฮ้ยศัตรูหรือเปล่าวะ อ๋อทีมเราทีมเราครับมาดิมาดิเพื่อนสหายสหายเบบี ป๊อปป๊อปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกดทีกดทีเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยมีคนวิ่งมาเข้ากันสุดเราเฉย นี่ระเบิดนี่เหมือนระเบิดเราจะหมดหรือเปล่าวะเดี๋ยวดูก่อนนะเช็คก่อน วันนี้ยิงได้ทีละนัดนี่หว่ามันมันไม่ถึงใจเลยอะถึงอารมณ์เลยอะโอ้โหปืนไฟก็มาครับปืนไฟก็มาโอ้ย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 ซ้ายเข้าซ้ายเข้าโอ้ยโดน คูสพาฮอตัน เอาละครับเป็นใครต่อไปเน่ลูกซองโอ้โหสงครามนี้ใช้ลูกซองได้เหรอวะ สู้ได้เหรอเนี่ยไม่เข้าใกล้เดินเว้ย จะได้ปืนกลแบบเฮียเลมโบ้เขาอะ นี่ซัดไปซัดไปครับโอ้โห acceptable acceptable ไฟไม่เข้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยปืนไฟปืนไฟหุยเชี่ยเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะโหดว่ะโหดว่ะ ฮาโลเพอร์รี่เอาละครับฮาโลเพอร์รี่ก็ได้สิ้นสุดชีวิตไปแล้วเอาละปืนที่ผมต้องการมาแล้วนี่ใส่รัวๆใส่รัวๆนี่เลยปุ๊บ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 ว้าว เอาดิเอาดิเอาดิเพื่อนเอาดิเพื่อนเอาดิเพื่อน มาครับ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 นั่นแหละโอ้ยโอ้ยระเบิดเข้าเมื่อกี้ อาร์ พี จี อาร์ พี จี อาร์ พี จี ครับเอ้ซัดไปซัดไปหนึ่งดอกซัดไปหนึ่งดอก อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับอยู่ไหนครับเฮ้ยเฮ้ยระเบิดเน่ระเบิดระเบิด ปู้ เน่เรียบร้อยครับโอ้โหกระจุยกระจายครับน้องๆมาเด็มาเด็ครับมาเด็ครับสวยไหมครับสวยไหมครับ ก็ได้หมดนะพี่อะได้น้องได้หมดนะโอ้โห เฮ้ยไฟเข้าไฟเข้าไฟเข้าครับไฟเข้าครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยหลังต้นไม้หลังต้นไม้เน่เอาระเบิดไปกินเอาระเบิดไปกินโอ้โห ตามเด็ดตามเด็ดนั่นแหละครับสวยครับสวย เอาละเอาละสงครามสงครามนี้ใหญ่หลวงยิ่งนักใหญ่หลวงยิ่งนักมาเด้มาเด้ได้หมดแหละ ได้หมดแหละโอ้ย นิวสันเพอร์รี่เสียชีวิตครับโอ้โห เป็นใครต่อเป็นใครต่อ อันนี้ก็สไนอีกแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหอะไรครับเนี่ยโอ้ยไฟไฟไฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่สิงคโปร์เข็มครับลุยไฟครับ โอ้ยเหยียบกองแรกไม่เป็นไรกองต่อไปไหม้หมดทั้งตัวเลยอ่ะโอ้ยเฮ้ยเอาละครับเอาละครับ เน่บอลเกนไฟเป็นโฮโอ้ย อะไรวะไม่ได้ยิงใครเลยโดนซะแล้ว โอ้ระเบิดครับพวกทิ้งระเบิดลงมาครับน้องๆโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้โดนระเบิดอ่ะเฮ้ยไม่ไหวเลยอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอุ้ยอะไรเนี่ยเกินกาดไปหมดเลียราดไปหมดเลยเทียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยศัตรูศัตรูเฮ้ยหยุดนะหยุดนะหยุดหยุดเดี๋ยวนี้
They push.
มึงไอ้หยุดมึงไอ้หยุดเดี๋ยวนี้
We push.
อ๋อนี่คือคนละทีมครับแต่ว่า ทำนองว่าคือแพ้สงครามก็เหลือ
Every once in a while,
แค่สองคน
we push hard enough that the light breaks through the cloud,
ก็ คุยกันก่อนคุยกันก่อนแล้วกัน อ๋อโอเคโอเค
so the world beyond the war glimmers,
ผมพอจะเดาได้แล้วคือ คือไม่ต้องยิงแม่งหรอกปล่อยอย่างนี้แหละเออ
just out of reach.
ปล่อยรอดชีวิตกับสองครับ เอาละครับเราในที่สุดเราก็ได้เริ่มต้นเข้าสู่สงครามของ Battlefield หนึ่ง
The war is the world,
เอาละฮะโอ้โหคนขี่
and the world is the war.
ม้า เน่ทหารบุก เหมือนในหนังเลยครับโคตรสวยอ่ะ
But behind every gun sight
อุ้ยปั๊บปั๊บ
is a human being. We
นี่พ่อ
are those people.
หนุ่มรูปงามนี่อันนี้น่าน่าจะเป็นแคมเปญต่อไปนะไอ้พวกเนี้ยน่าจะเป็นแบบโชว์แคมเปญต่อไปให้เราเล่นนะ
We are the jaded, we are the naive, we are the honorable
ก็อย่าลืมกด
and the criminal.
ก่อน ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยแบบว่า
We are the bound for legend and the lost to history. We are the knights of the sky, the ghosts in the desert,
ถ้าถ้าคลิปหน้าเราจะได้มาเจอกันด้วยไงครับทุกคน
and the rats in the mud.
เอาละครับ เดี๋ยวเราดู teaser ไปก่อนนะครับก็อย่าลืมให้กำลังใจผมด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับ
These are our stories.